เรื่อง นางปฏิปูชิกา บูชาสามี ต่อไปจะได้กล่าวเรื่องนางปฏิปูชิกา เป็นข้ออ้างอิงเปรียบเทียบ โลกมนุษย์กับสวรรค์เป็นการยืนยันว่า สวรรค์นั้นมีอยู่จริง ถ้าเราประกอบแต่กรรมดีในคัมภีร์อรรถกถา ธรรมบทขุททกนิกาย ท่านได้กล่าวถึงนางเทพธิดาองค์หนึ่ง ได้จุติจากสวรรค์ขณะชมสวนอยู่บนกิ่งไม้ มาเกิดเป็นมนุษย์ จนแต่งงานมีลูกสี่คน ตายจากมนุษย์แล้วไปเกิดบนสวรรค์ โดยเรื่องมีอยู่ว่า ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีเทพบุตรองค์หนึ่ง นามว่ามาลาภารี มีนางเทพอัปสรหนึ่งพันแวดล้อม เข้าไปเที่ยวชมสวนสวรรค์หรืออุทยานสวรรค์ ในจำนวนนางเทพอัปสรหนึ่งพันนางนั้น นางเทพอัปสรห้าร้อยนาง ขึ้นไปเก็บดอกไม้อยู่บนต้นไม้สวรรค์ ทำให้ดอกไม้ตกลงมา นางเทพอัปสรอีกห้าร้อยนาง ก็เก็บดอกไม้ที่นางเทพอัปสรเหล่านั้น ทำให้ตกลงมา แล้วนำไปประดับมาลาภารีผู้เป็นสามี ในจำนวนเทพธิดาหรือเทพอัปสรทั้งห้าร้อยนางที่กำลังเก็บดอกไม้อยู่บนต้นไม้นั้น มีนางเทพอัปสรองค์หนึ่ง ได้จุติคือตายจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้น ได้มาเกิดในเมืองสาวัตถี เมื่อเกิดแล้วก็เป็นผู้ระลึกชาติได้ ระลึกชาติได้ว่าชาติปางก่อนตนเกิดเป็นนางเทพอัปสรอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ได้เป็นภรรยาของมาลาภารีเทพบุตร เมื่อเจริญวัยได้ทำบุญอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตั้งจิตอธิษฐาน ขอไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นภรรยาของมาลาภารีเทพบุตรอีก ต่อมาภิกษุทั้งหลายทราบว่านางนี้ลุกขึ้นเสร็จสรรพแล้ว ก็ปรารถนาแต่ผัวเท่านั้น จึงได้ขนานนามของนางว่า ปฏิปูชิกาแปลว่าหญิงบูชาผัว นางปฏิปูชิกานั้นก็มีใจฝักใฝ่ในทางบุญกุศล และทำบุญกุศลอยู่เป็นนิจเช่น ปัดกวาดโรงฉันของพระในวัดพระเชตวัน จัดน้ำฉันและปูอาสนะไว้ในโรงฉันเป็นต้น เมื่อนางอายุได้สิบหกปีก็ได้แต่งงานจนในที่สุดนางมีลูกถึงสี่คน วันหนึ่งนางถวายทานทำการบูชาฟังธรรมและรักษาศีล พอถึงเวลาค่ำ นางได้ถึงแก่กรรมด้วยโรคชนิดหนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นปัจจุบันทันด่วน เมื่อตายแล้วก็ได้ไปเกิดเป็นนางเทพธิดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ในสำนักของสามีของตนเช่นเดียวกับชาติปางก่อน สมความปรารถนาแห่งตน ในขณะที่นางจุติไปบังเกิดในโลกมนุษย์แล้วตายกลับมาเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อีกนั้น ยังไม่ถึงวันหนึ่งของวันเวลาในสวรรค์ชั้นนี้เลย เหล่านางธิดาเพื่อนๆก็ยังชมสวนเก็บดอกไม้ในสวนสวรรค์กันอยู่ พวกเทพธิดาทั้งหลายกำลังเก็บดอกไม้ประดับเทพบุตรผู้เป็นสามีอยู่นั่นเอง ยังไม่ทันกลับไปวิมานแห่งตนเลย มาลาภารีเทพบุตรเมื่อเห็นนางเทพอัปสรผู้นั้น ซึ่งจุติโลกมนุษย์มาเกิดใหม่นั้นแล้วจึงถามว่า เธอหายหน้าไปไหนตั้งแต่เช้า เธอไปไหนมา นางเทพธิดาตอบว่าดิฉันจุติค่ะพี่ เทพบุตรถามว่าเธอพูดอะไร นางเทพธิดาตอบว่าข้อนั้นเป็นอย่างนี้จริงจ้ะพี่ เทพบุตรถามว่าเธอไปเกิดแล้วที่ไหน นางเทพธิดาตอบว่าเกิดในบ้านของตระกูลหนึ่ง ในกรุงสาวัตถี เทพบุตรถามว่าเธอมีชีวิตอยู่ในกรุงสาวัตถีนานเท่าไหร่ นางเทพธิดาตอบว่า เมื่อดิฉันเกิดใหม่แล้วพออายุได้สิบหกปีก็ได้แต่งงานจนมีบุตรด้วยกันสี่คน ทำบุญต่างๆมีการให้ทานและรักษาศีลเป็นต้น ปรารถนามาเกิดเป็นภรรยาของพี่ในสวรรค์ชั้นนี้ ในที่สุดก็ได้มาเกิดในสำนักของพี่ตามเดิม เทพบุตรถามว่ามนุษย์มีอายุประมาณเท่าไหร่ นางเทพธิดาตอบว่ามีประมาณร้อยปี เทพบุตรถามว่าเท่านั้นเองหรือ นางเทพธิดาตอบว่าค่ะพี่ เทพบุตรถามว่าพวกมนุษย์มีอายุนิดหน่อยเพียงเท่านี้ เป็นผู้ประมาทเหมือนคนนอนหลับ ปล่อยเวลาให้ผ่านไปเปล่าหรือทำบุญกุศลมีการให้ทานเป็นต้นบ้าง นางเทพธิดาพูดว่า พี่พูดอะไรกันพวกมนุษย์ประมาทอยู่เป็นนิจ เหมือนกับว่ามีอายุตั้งอสงไขย หรือเหมือนกับไม่แก่และไม่ตาย มาลาภารีเทพบุตรได้เกิดความสลดใจมาก ต่อความประมาทของพวกมนุษย์จึงกล่าวขึ้นว่า พวกมนุษย์ซึ่งมีอายุแค่ร้อยปีก็ตายแล้วก็ยังประมาทเหมือนหลับอยู่ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว จักพ้นทุกข์ได้เมื่อไรกัน ในวันรุ่งขึ้น พระภิกษุในวัดเชตวันเมืองสาวัตถี ได้เข้าไปสู่บ้านได้ทราบว่า นางปฏิปูชิกาตายแล้ว จึงไปกราบทูลพระพุทธเจ้าให้ทรงทราบ พร้อมด้วยทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อุบาสิกาชื่อปฏิปูชิกา ลุกขึ้นเสร็จสับแล้วได้ทำบุญต่างๆไว้มาก เพื่อปรารถนาไปเกิดในสำนักสามีเท่านั้น ตอนนี้นางได้ตายแล้วไปเกิดที่ไหน พระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลายนางได้ไปเกิดในสำนักสามีของตนนั่นแหละ ภิกษุทั้งหลายทูลว่าในสำนักสามีไม่มีพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย นางไม่ปรารถนาถึงสามีในโลกมนุษย์นี้ หากแต่ปรารถนาถึงมาลาภารีเทพบุตรผู้เป็นสามีของนางในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นางจุติจากที่ประดับดอกไม้ของสามีนั้นแล้วมาเกิดในโลกมนุษย์ เมื่อตายไปก็ไปบังเกิดในสำนักของสามีนั้นอีก ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าน่าสลดใจจริงๆชีวิตของสัตว์ทั้งหลายน้อยจริงๆเมื่อเช้านี้นางอังคาสคือประเคนอาหารพวกข้าพระองค์ ถึงตอนเย็นก็ตายไป พระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างนั้นแหละภิกษุทั้งหลาย ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายน้อยนักเหตุนี้ พญามัจจุราชคือความตาย ย่อมทำสัตว์เหล่านี้ซึ่งไม่อิ่มด้วยวัตถุกาม สิ่งที่น่าปรารถนาน่าชอบใจ และกิเลสกาม กิเลสที่อยากได้ในสิ่งที่ปรารถนา ไว้ในอำนาจของตนและพาสัตว์กำลังคร่ำครวญร่ำไรไป ตายจากโลกนี้ไป แล้วพระองค์ก็ได้ตรัสเป็นพระคาถาไว้ในคัมภีร์ธรรมบทขุททกนิกายว่า มัจจุผู้กระทำสุดคือความตาย ย่อมทำคนผู้มีใจคล้องอยู่ในอารมณ์ต่างๆซึ่งกำลังเลือกเก็บดอกไม้คือกามคุณทั้งห้า ผู้ไม่อิ่มในกามทั้งหลายนั่นเอง ไปสู่อำนาจของตน เมื่อจบเทศนามีผู้บรรลุมรรคผลเป็นอันมาก เพราะพระพุทธเจ้าตรัสพระธรรมเทศนาครั้งใด ย่อมมีผลดีแก่ผู้ฟังทุกครั้ง แม้ในการปรารภอายุของมนุษย์เทียบกับอายุของเทพยดาบนสวรรค์ ญาติโยมทั้งหลายลองพิจารณาดู วันเวลา ในโลกมนุษย์ กับสวรรค์นั้น ช่างแตกต่างกันเหลือเกิน ขนาดนางปฏิปูชิกามาเกิด ในโลกมนุษย์ มีลูกมีผัว ตายกลับไป พวกเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ยังเก็บดอกไม้ไม่เสร็จยังพากันเที่ยวชมสวรรค์อยู่เลย ฉะนั้นในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีอายุประมาณ หนึ่งพัน ปีทิพย์ หนึ่งร้อยปีมนุษย์เท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งของเทวโลกชั้นนี้ ฉะนั้นชีวิตของเราท่านทั้งหลายน้อยนัก อายุสั้นพลันตาย ชีวิตน้อยๆ ไม่ถึงร้อย ก็ลาลับ ฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่ได้รับฟังจงประสบแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาธรรมรักษา วาสนาดีลูกหลานกตัญญูทุกท่านทุกคน เจริญธรรม